สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิญาดา นามงคุณ นักศึกษาคณะวิทยาการสารสนเทศ ปีที่สอง เอกเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้จะมาพูดเรื่องสุนทรียสนทนาค่ะ เมื่อตอนต้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการสอบแอดมิชชั่นเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ฉันในตอนนั้นเคร่งเครียดมาก แต่ก็ยังเตรียมตัวไม่พร้อม ในรอบที่สอง รอบโควต้า ฉันได้ลงสมัครเพียงไม่กี่วิชาเพราะความประมาท และไม่คิดจะเข้าคณะอื่น ฉันตั้งใจที่จะเข้าคณะวิทยาลัยคอมพิวเตอร์ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่ก็พลาดเพราะความไม่ตั้งใจอ่านให้ดี และความไม่รอบคอบของฉัน ในภาวะนั้นฉันเครียดมาก จนทุ่มสุดตัวให้กับรอบที่สาม รอบแอดมิชชั่นไป แต่ก็ล้มเหลวอีกครั้ง ไม่รู้ว่าฉันพยายามไม่มากพอหรือเปล่า ฉันได้แต่โทษตัวเองค่ะว่าฉันอาจจะยังทำไม่ดีมากพอ และก็ยังไม่เก่งมากพอค่ะ แต่ฉันก็ยังอยากเข้าคณะนี้นะคะ ฉันตัดสินใจที่จะซิ่วอยู่ที่บ้านค่ะ และรู้ดีว่าในทุกๆปีมีเด็กมากมายที่แข่งขันกันในรอบแอดมิชชั่นค่อนข้างมากเลย จึงลองดูตัวเลือกอื่น เช่น คณะมนุษยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ตอนนั้นฉันเครียดจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ตอนแรกฉันคิดแค่ว่าเป็นภาวะความเครียดที่มากจนเกินไปนะคะ แต่อาการของฉันถึงขั้นมีภาพหลอน หวาดกลัวทุกคนที่ไม่รู้จัก ฉันกลัวไปหมดเลย จนครอบครัวของฉันพาไปโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ เพื่อรักษา คุณหมอแนะนำให้กินยาก่อนค่ะ ฉันรักษามาเรื่อยๆ จนในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฉันพยายามมากขึ้น เรียนพิเศษ เอ่อ บางทีก็เรียนจนพักผ่อนไม่เพียงพอ และเด็กซิ่วมีโอกาสแค่รอบที่สามและรอบที่สี่ค่ะ ในขณะนั้น ฉันก็ยังมีอาการจิตเวชที่ฉันยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าวินิจฉัยผลเป็นว่าเป็นโรคอะไรนะคะ ได้เพียงแต่รักษาอาการขั้นต้นไปก่อน ตอนนั้นน้ำหนักฉันเพิ่มขึ้นมาก เพราะด้วยตัวยาบางตัวค่ะที่ทำให้เกิดความอยากอาหาร เพราะในตอนที่ฉันยังไม่เป็น ฉันแทบจะไม่ได้กินข้าวเลย เพิ่งรู้ว่าการผิดหวังในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เจ็บกว่าการอกหักก็คราวนี้แหละค่ะ ญาติผู้ใหญ่หลายคนที่เอาแต่ถามว่าฉันเรียนที่ไหน เรียนคณะอะไร บอกเลยว่าตอนนั้นจุกมาก รู้สึกเลยว่า ทำไมฉันถึงเป็นคนที่ได้เรื่องขนาดนี้ แต่แล้ว ในปี ในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉันก็มีข่าวดีค่ะ อ่า ฉันมีที่เรียนแล้ว ตอนนั้นก็ดีใจมากเลยค่ะ อ่า ไม่คิดว่าจะทำได้ อาการของฉันก็ยังคงรักษาอยู่เรื่อยๆค่ะ ทุกครั้งที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลย ตอนอยู่ปีหนึ่ง แทบไม่ได้ไปไหนเลย จากคนเก็บตัวอยู่แล้วก็ยิ่งเป็น introvert มากขึ้น แต่ฉันก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เรามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกันค่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นและออกไปไหนมากขึ้น อาการฉันเริ่มดีมากๆ แต่เวลาสอบหรือเจอสถานการณ์ที่กดดัน และแบบหาทางออกไม่ได้ ฉันมักจะร้องไห้คนเดียวบ่อยครั้ง วิธีที่ดีที่สุดในตอนนั้นคือหาคนรับฟังค่ะ ฉันมักจะโทรคุยกับแม่ทุกวันเพื่อให้อาการดีขึ้น และทุกครั้งก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ฉันยังดีใจที่ปีหนึ่งที่ผ่านมา ฉันยังได้เกรดสามขึ้นทั้งสองเทอมเลย จนกระทั่งปิดเทอมฉันกลับบ้าน แม่บอกว่าอาการของฉันดีขึ้นมาก ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะ ฉันจึงลองเลิกกินยาดู มันก็ไม่เป็นอะไรนะคะ จนกระทั่งจะเปิดเทอมแล้ว ฉันมีนัดไปหาหมอ ทุกคนทราบค่ะว่าฉันเลิกกินยา หมอเองก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่อย่าเลิกกินยาเองแบบนี้ อ่าค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการข้างเคียงได้ แต่อาการฉันก็ดีขึ้นมากจริงๆ ถ้าเทียบกับตอนนั้น ฉันกลับมาเป็นคนเดิมค่ะ คนที่มีรอยยิ้ม มีความสุขง่ายๆในทุกวัน ทุกคนคะ ตอนนี้ ฉันไม่ต้องกินยาแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไม่ว่าจากเพื่อน จากพ่อแม่และครอบครัวนะคะ อ่า ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะทำให้ดีมากขึ้น แล้วก็เราจะเก่งไปด้วยกันค่ะ ฉันหวังว่าเรื่องของฉันจะเป็นการเตือนใจของใครหลายคนนะคะ ที่เริ่มเครียด ฉันแนะนำว่าอย่าเครียดมากค่ะ แต่ถ้าเครียดมากมีทางออกนะคะ ก็คือ ลองปรึกษาหมอดูค่ะ อ่า อาการอาจจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีสติกับตัวเองมากๆนะคะ ลองหายใจเข้าหายใจออกช้าๆดูค่ะ เพื่อให้มีสติกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังสุนทรียสนทนาของฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ